สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ตอนนี้มาเบิ่งแม่งัวนะคะ แม่งัวท้องแปดเดือน อ่า ว่าสิเป็นจั่งใด ลักษณะท้องสิเป็นจั่งใด อ่า มื้อนี้สิพามาชมลักษณะของการดิ้นเนาะจ้ะ สังเกตที่ท้องเนาะค่ะ สังเกตที่ท้องสิมีคลื่นดิ้นเป็นคลื่น เป็นคลื่น ขึ้นลงขึ้นลงเนาะจ้ะ ท้องก็จะยุบลงแล้วก็ขึ้นลง นี่คือลักษณะของการดิ้น งัวที่สิดิ้นก็คือ เอ่อ ต้องมีอายุครรภ์เจ็ดแปดเดือนขึ้นไปเนาะจ้ะ ถ้าหนึ่งถึงหกเดือนเนี่ยก็จะบ่มีอาการดิ้นเราให้เราเห็น แต่ถ้าอายุครรภ์เจ็ดแปดเดือนขึ้นไปก็จะมีการดิ้นของ เอ่อ งัวน้อยที่อยู่ในท้องให้ให้ชมแบบนี้เนาะค่ะ อ่า พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ท้องก็จะดิ้นแบบนี้เนาะค่ะ จะมีคลื่นแล้วก็ยุบลงแล้วก็นูนขึ้น ยุบลงนูนขึ้น เอ่อ ถ้ามีลักษณะอาการแบบนี้ อะ ดีใจไว้เลยค่ะว่าวัวเราท้องแก่แล้วค่ะ เตรียมคลอด อ่า ตัวนี้ก็กำหนดคลอดก็ยี่สิบสองเดือนกันยาค่ะ ยี่สิบสองเดือนกันยา คือเดือนนี้ค่ะ กำหนดคลอด แต่ก็บ่รู้ว่าจะเลยมื้อบ่ เพราะวัวส่วนมากก็จะไม่คลอดตรงตามกำหนดค่ะ ก็จะมีเลย เลยกำหนดคลอดไป บางตัวก็เจ็ดมื้อ บางตัวก็ห้ามื้อ สี่มื้อ สามมื้อ แล้วแต่ แต่บางตัว เอ่อ โดนสุดก็มีค่ะ โดน โดนอีหลีก็มี ก็ประมาณบางตัวก็สิบสี่วันหรือยี่สิบเอ็ดวันจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ตัวของแม่วัวแต่ละตัว แต่ตัวนี้ส่วนมากก็สิบ่ บ่เลยหลายค่ะ เพิ่นว่าคันตัวแม่ก็สิบ่เลยกำหนดหลายเนาะจ้ะ แต่ถ้าตัวผู้ก็สิเลยกำหนดโดน ก็ ก็แต่ว่าก็บ่แน่นอนดอกค่ะ เราก็มาคอยลุ้นกันเนาะจ้ะว่าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ นี่ค่ะลักษณะของการ การดิ้นเนาะค่ะ ก็จะนูนขึ้นเป็นคลื่น เป็นคลื่น ขึ้นลงขึ้นลงเนาะค่ะ บางตัวก็จะกระตุกแรงแรงเลยค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นคลื่น เป็นคลื่นยุบลง นูนขึ้นยุบลงพองออก อ่า ในลักษณะท้องค่ะ ก็คือวัวข้างในวัวเล็กข้างในลูกวัวก็คือแข็งแรงดีค่ะ ถ้าลักษณะมีอาการดิ้นแบบนี้ อ่า พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีงัวก็สังเกตเด้อค่ะ อ่า แต่ว่าผู้เฒ่าบางคนเลี้ยงวัว อ่า ก็บ่ได้สนใจวันผสมเนาะค่ะ เพิ่นก็จะสังเกตตรงนี้เอาว่างัวติ ดิ้นบ่ มีอาการดิ้นบ่ ลูกน้อยในท้องดิ้นบ่ ถ้าเลี้ยงแบบโบราณเนาะค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงแบบสมัยใหม่ทุกมื้อนี้ก็จะมีวันกำหนดคลอดให้ กำหนดคลอดให้ชัดเจนเนาะค่ะ ก็จะรู้จักเลยว่าสิคลอดมื้อใดเดือนใด แต่ก็ต้องรอลุ้นค่ะว่าจะเกินกำหนดกี่วัน บางตัวก็เกินกำหนดหลายมื้อหลายมื้อเนาะค่ะ บางตัวก็เกินจำกำหนดน้อยมื้อ